สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 2 Channel และวันนี้นะฮะ 7 2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะตัวเต็มในตอนที่ 258 นั่นเองเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยแผนการของซันสึที่ได้มีการวางไว้นั่นก็คือรถไฟฆาตกรรมหมู่แต่เหมือนนะตอนนี้แผนการนั้นนะฮะจะพังยับเยินหมดแล้วเพราะว่าในตอนนี้คาคุโจเนี่ยก็สามารถหยุดรถไฟได้ถึงแม้ในตอนนี้รถไฟนะฮะจะวิ่งมาด้วยความเร็วแต่เหมือนในตอนนี้นั้นคาคุโจและอิสนะก็สามารถร่วมมือกันในการหยุดรถไฟได้แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยความตายของคาคุโจเพราะว่าในตอนนี้คาคุโจเนี่ยก็ได้เสียเลือดจากการถูกดาบคาตานะฟันและคาคุโจเนี่ยจะเป็นคนที่2แล้วที่ถูกคาตานะของซันสึฆ่าตามมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้รถไฟก็ได้หยุดลงนะฮะสมาชิกของโตเกียวมันจิไครุ่น2และคันโตเนี่ยต่างตกใจบ้ารถไฟหยุดแล้วว่ะส่วนมิซึยะนะตอนนี้นะก็ตกใจไม่ต่างกัน มันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะและเสียงฮักไคเนี่ยก็ได้พูดมาว่ามันเกิดจะเป็นภัยพิบัติแล้วแต่แล้ววินาทีนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหาไมกี้ไมกี้ในตอนนี้เนี่ยที่กำลังดูรถไฟตัวเขาในตอนนี้ก็ได้นิ่งเงียบและเสียงของไมกี้เนี่ยก็ได้พูดจาออกมาเบาๆว่า ซันสึและจากคำพูดนี้เนี่ยทำให้เราสามารถคาดเดาได้เลยว่าไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ทราบดีเช่นกันว่าฝีมือของรถไฟที่กำลังแล่นมาเนี่ยคือฝีมือซันสึแน่นอนและเมื่อเห็นไปเช่นนั้นตัวของไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดจาปลุกใจคันโตนี่พวกแกนะจะยืนนิ่งทำเผือกอะไรไอ้พวกโตมารุ่น2นะยังไม่สิ้นลมหายใจเพราะฉะนั้นแล้วแสดงให้มันเห็นถึงความไร้ความปราณีเมื่อสิ้นเสียงของไมกี้ในตอนนี้สมาชิกแก๊งคันโตเนี่ยก็ได้โห่ร้อง และเมื่อเสียงปลุกใจได้ดังขึ้นในตอนนี้นะฮะเราจะได้เห็นแองกี้สไมลี่และเปยังสามคนนี้เนี่ยถูกไมกี้สัตว์ล่วงเปยังในตอนนี้เนี่ยก็เลยสบถมาว่าไอ้บัดซบเอ้ยและสไมลี่ในตอนนี้เนี่ยก็เลยสบถมาว่าแบบนี้เนี่ยกลับไปเป็นโตมันไม่ได้แล้วมั้งและแล้วภาพของงานก็ตัดมาหาทาเคมิจิทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยที่เห็นคาคุโจเนี่ยเขาก็เลยพูดไปว่า คาคุจังแต่เหมือนในตอนนี้คำพูดนี้เนี่ยจะไม่สามารถเรียกคาคุโจได้อีกแล้วเพราะว่าในตอนนี้คาคุโจเนี่ยก็ได้ตายจากไปแล้วทำให้ในตอนนี้ทาเคมิจิเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมซึ่งนี่คือบทที่พระเอกของเรานั้นถนัดนักนั่นคือบทเจ้าน้ำตาและเหมือนในตอนนี้พระเอกเนี่ยจะไม่ยอมรับการที่คาคุโจต้องตายตัวเขานะฮะได้พูดไปว่าคาคุจัง นายนะยังตายไม่ได้คาคุจังฉันยังไม่ได้พูดชมเชยนายเลยนายนะขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้ขอบคุณนะที่นายนะช่วยชีวิตทุกคนไว้นะ คาคุจัง แต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่พระเอกของเรานั้นกำลังร้องไห้ซันสึในตอนนี้เนี่ยก็ได้เดินมากรึบกรึบ กรึบกรึบแต่เหมือนในตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยยังไม่ได้สนใจนะฮะตัวเขาในตอนนี้เนี่ยได้ถามตัวเองว่าแม่งเอ้ยทำไมกันล่ะทำไมต้องเป็นนายด้วยแต่แล้ววินาทีนั้นมิซึยะที่ได้เห็นนะมิซึยะก็เลยตะโกนไป ทาเคมิจิข้างหลังนายซันสึอยู่ข้างหลังนะและเหมือนในตอนนี้ซันสึนะฮะกำลังเดินมาอย่างช้าๆซันสึในตอนนี้นะฮะทำหน้าเจ็บใจมากและตัวของซันสึในตอนนี้เนี่ยได้ถือดาบคาตานะมาด้วยเหมือนเขาในตอนนี้เนี่ยกะฆ่าทาเคมิจิจริงๆและเสียงของซันสึเนี่ยก็ได้สบถมาว่าไอ้ห่าทาเคมิจิ แกทำแผนฉันพังไม่เป็นท่าแกต้องตายและเมื่อทาเคมิจิได้เห็นทาเคมิจินะตอนนี้นะฮะก็เลยพูดกลับไป และจากนั้นทาเคมิจินะฮะก็ได้พุ่งเข้าโจมตี แต่เหมือนในตอนนี้ทาเคมิจิเนี่ยจะถูก nerf อีกครั้ง ตัวเขาในตอนก่อนเนี่ยสูสีคาคุโจ แต่ในตอนนี้เขาเนี่ยกลับถูกซันสึเตะกระเด็นซะงั้น และเมื่อทาเคมิจิได้ถูกเตะกระเด็นทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยก็พยายามในการลุกขึ้นและเขาเนี่ยก็ได้พูดไปว่า แม่งเอ้ยส่วนซันสึในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตั้งท่าดาบคาตานะในการฟัน พร้อมกับเสียงของซันสึที่ได้พูดออกมาว่า ก็แค่แกต้องยอมแพ้ไป ยังไงซะศึกในการต่อสู้ครั้งนี้นะแกไม่มีทางชนะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่แกทำอยู่นะ แกจะลุกขึ้นยืนอีกเพื่ออะไร ในตอนนี้แกนะอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงที่ที่มันนองเลือด แต่ว่ายังไงซะ ก็ไม่มีทางชนะไมกี้ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้นะมันจบแล้ว และขณะที่ซันสึเนี่ยกำลังตั้งท่าในการฟัน มิสยะในตอนนี้ก็เลยตะโกนไปทาเคมิจิ และเมื่อสิ้นเสียงร้องตะโกนนั้นก็ได้มีเสียงมอไซค์ขับมา มอไซค์คันนั้นเนี่ยได้ขับมาระหว่างการต่อสู้ และยูนิฟอร์มที่ชายคนนั้นกำลังสวมอยู่เนี่ยก็ได้เขียนไว้ว่าโตเกียวมันจิไครุ่น 2 และชายที่กำลังขับมอไซค์มาเนี่ยก็ได้พูดไปว่า อะไรของแกวะฮานางากิ นี่จะเป็นจุดจบของแกจริงๆเหรอทำให้ในตอนนี้ซันเซอร์ที่กำลังตั้งท่าในการฟันเนี่ยตอนนี้ซันเซอร์นะฮะจึงก็ตกใจ และเมื่อซันเซอร์ได้หันไปในตอนนี้ชายคนนั้นนะฮะก็ได้กระโดดทิ้งรถมอไซค์ให้มอไซค์ในตอนนี้เนี่ยพุ่งชนซันเซอร์ทำให้ในตอนนี้ซันเซอร์เนี่ยได้ถูกมอไซค์ชนจนติดรถไฟ พร้อมกับสีหน้าของพระเอกในตอนนี้เนี่ยที่ตกใจมาก และชายคนนั้นนะฮะก็เดินมาแล้วก็ได้หัวเราะ <laughs> มิเซีย ชุดยูนิฟอร์มแกนี่แม่งตัวเล็กชิบหายเลยวะมิเซียในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็ได้พูดกลับไปว่า นายมาจนได้ ส่วนฮักไคในตอนนี้เนี่ยตกใจมากแล้วเขาก็ได้พูดไป นี่ล้อเล่นฉันใช่ไหมเนี่ย และไม่ใช่เพียงแค่2คนนี้เท่านั้น เพราะว่าในตอนนี้อินุปี้นะฮะก็ได้ตกใจเช่นกัน นี่มันเรื่องจริงเหรอ ส่วนโคโค่ในตอนนี้เนี่ยก็เลยตกใจหนักกว่าเดิมอีก เพราะขนาดคนในสมาชิกยังไม่รู้และกูคนนอกจะรู้ได้ไง และโคโค่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า นี่นายก็อยู่ด้วยเหรอ เป็นอย่างนั้นสินะฮานางากิทาเคมิจิ และในตอนนี้เสียงของเพ่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าไทจูคุง แนะนำตัวละครชิบะไทจู อดีตแบ็กดากอนรุ่น 10 และปัจจุบันเลยคือสมาชิกโตเกียวมันจิไครุ่น 2 หัวหน้าหน่วย 6 และคำพูดในหน้าซ้ายก็ได้เขียนไว้ว่า อดีตของศัตรูตัวฉกาจในตอนนี้เขาก็ได้ปรากฏตัวมาแล้ว ในตอนนี้ตัวเขานั้นวางแผนอะไรไว้กันแน่ และแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ 258 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้นะฮะไม่ได้มีการคาดเคลื่อนจากน้ำจิ้มมากนัก บอกเลยว่าแต่ละคนในตอนแรกเนี่ยที่ได้มีการทายไว้นะฮะว่ามันต้องมาแน่ๆนะฮะคาสึโตระเนี่ยควรมานะฮะไทจูเนี่ยควรมาอาคาชิสเคโอมิเนี่ยควรมา ซึ่งผมมองว่า 3 คนนี้เนี่ยมีโอกาสมานะ ไม่รู้ว่าคาสึโตระเนี่ยอาจจะมีคนมาประกันตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้อยู่ ส่วนไทจูในตอนนี้เป็นอิสระและเขาก็ได้ปรากฏตัวมาแล้ว เหลืออีกคนนึงเท่านั้นนะฮะนั่นก็คืออาคาชิทาเคโอมิพี่ชายสายเปย์ของเซนจูนั่นเอง ชายคนนี้ควรมา เพราะในตอนนี้เซนจูเนี่ยถูกพี่ชายคนกลางอย่างซันซือเนี่ยฟาดหัวทีเดียวร่วงไปแล้วทำให้ในตอนนี้เราเนี่ยได้โฟกัสว่าเซนจูก็ไม่ฟื้นและเมื่อไหร่พี่ชายคนโตนั้นจะมาถึง คุณลองดูนะฮะจากคำพูดในตอนท้ายคำพูดในตอนท้ายที่เขียนไว้ว่าชิบะไทจูหัวหน้าของโตมันรุ่น2หน่วย6จากตรงนี้เนี่ยผมคาดเดาได้ว่าไอ้คำว่าหัวหน้าหน่วย6เนี่ยในตรงนี้นะอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะฮะที่เป็นหัวหน้าหน่วย7หรือว่าเป็นรองหัวหน้าหน่วย6ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยยังมีตัวละครที่ยังไม่ปรากฏอีกแน่ๆพอถ้าเกิดให้มีการเปรียบเทียบกันเนี่ยจากเรื่องจำนวนเนี่ยในตอนนี้เนี่ยพระเอกของเราก็เสียเปรียบกว่าคุณลองคิดดูนะ500กับ50เอาอะไรไปชนะถูกไหมและในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับ500ต่อ51อ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยถูกไหมและแถมในตอนนี้เลยคือตัวเก่งของโตมันเนี่ยร่วงหมดแล้วดังนั้นแล้วนะตอนนี้ไทจูเนี่ยเปรียบเสมือนกับโจ๊กเกอร์เลยก็ว่าได้ไทจูในตอนนี้เนี่ยที่ควรต่อสู้ด้วยนะผมมองไว้ที่2ตำนานหรือบางทีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นฮันมะไม่ก็ไมกี้แต่ผมคิดว่านะคงไม่แบบต่อสู้ทีเดียวไปหาไมกี้เลยหรอกมันควรจะเหมือนกับค่อยๆต่อสู้กับพวกลูกกระจอกไปเรื่อยอะและที่ผมได้มีการคิดไว้เลยคือในตอนหน้าดีไม่ดีแล้วนะฮะไทจูเนี่ยอาจจะพาพวกมาเพิ่มอาจจะเป็นพวกอดีตของสมาชิกแก๊งแบ็กดากอนที่ไทจูเนี่ยเคยคุมหรือไม่ก็การมาถึงของพี่ชายสายเปย์ของเซนจูนั่นคืออาคาชิทาเคโอมิฉายา God of War หรือว่าเทพสงครามซึ่งในตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยฉายาแม่งโคตรเท่นะฮะแต่คือฝีมือมึงเนี่ยโคตรกระจอกโคตรกระจอกเลยนะฮะแม่งไปอยู่เป็นโคศกกับทาเคมิจิได้เลยอะทาเคโอมิทาเคมิจิเนี่ยไอ้สองทาเคเนี่ยไอ้หาไอ้คู่หูสายภาคเนี่ยคืออย่างไทจูอย่างไมกี้อย่างเซาอย่างเงี้ยเป็นสายลุยนะฮะไม่คุยที่เสียเวลาแต่พอมาเป็นสายแบบทาเคมิจิสายทาเคโอมิเนี่ยคือแบบเป็นสายคุยอะแม่งไม่ลุยที่เสียเวลาหรอกไอ้เหี้ยมาแนว life coach กันเฉยกูก็งงและจากในตอนนี้เนี่ยผมคาดเดาว่าซันเซอร์เนี่ยไม่น่าจะสามารถต่อสู้ได้ไหวนะถึงขนาดที่ว่ามอไซค์ชนไปเต็มๆแล้วเนี่ยมึงควรหยุดก่อนซันเซอร์ก่อนที่มึงจะฆ่าคนไปมากกว่านี้และคือไมกี้ในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะรู้ลึกๆนะว่าฝีมือในครั้งนี้เนี่ยคือฝีมือซันเซอร์เพราะฉะนั้นในตอนนี้มึงควรกลับฝั่งได้แล้วไมกี้หรือไม่มึงก็ต้องตัดซันเซอร์ออกจากแก๊งแล้วไอ้ห่าจะเปลี่ยนไปเข้าใจอยู่แต่มึงอย่าเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเถอะไอ้ห่าไมกี้กูคนอ่านที่เห็นพระเอกอยากช่วยมึงเนี่ยกูนี่เสียใจแทนจริงๆคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ